สวัสดีครับ นี้ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสองจุดสอง นะครับ หน้าที่ สิบสี่ นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ ในเรื่องความแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับ โอเคครับ ข้อที่ สี่ นะครับ โจทย์เขาถามว่าความน่าจะเป็นที่โสภิตาซื้อชานมไข่มุกในแต่ละวันเท่ากับ เก้าส่วนสิบ ในแต่ละวันนะ จงหาความน่าจะเป็นที่โสภิตาจะซื้อชาไข่มุกไม่เกิน สอง วันใน หนึ่ง สัปดาห์ โอเคครับ สิ่งที่เราจะได้คืออะไรครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ป๊อปของมันก็คือ เก้าส่วนสิบ นะครับ นี่คือค่าป๊อปนะ ก็คือว่าค่าความน่าจะเป็น อย่างที่สองก็คือ ค่าที่เป็นไปได้นะครับ ของตัวแปร ตัวแปรสุ่ม x นะครับ คือไม่ซื้อเลย ซื้อหนึ่งครั้ง ซื้อสองวัน ซื้อสามวัน สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด เพราะทำไมถึงใช้คำว่าทำไมถึงใช้เจ็ดครับ เจ็ดเพราะว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน อ่ะ ต่อมาครับ เขาบอกว่าอะไรอีก เขาบอกว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการหาความน่าจะเป็นนะฮะ ความน่าจะเป็นที่โสภิตาเนี่ยซื้อชาไข่มุกเนี่ยไม่เกินสองวัน <coughs> ในหนึ่งสัปดาห์นี้ เราก็มาทำเลยอ่ะ P X นะครับ ไม่เกินครับ คำว่าไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง อ่า น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง ซึ่งเราก็แยกเป็น P x เท่ากับศูนย์บวกด้วย P x เท่ากับหนึ่งบวกด้วย P x เท่ากับสองนะครับ เราจะใช้ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ถ้าเกิด อ่ะ แทนค่าไปก่อนเนาะ น้องจะได้รู้นะ ตัวแรกนะครับ มีกี่วัน มีเจ็ดวัน เลือกมากี่วัน ศูนย์วัน อ่ะ P ก็คือ เก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบหรือว่า ศูนย์จุดเก้า นั่นเอง ใช้ ศูนย์จุดเก้า แล้วกัน กำลังศูนย์ คูณอยู่กับ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสิบ บวกด้วย เจ็ดเลือกหนึ่ง ศูนย์จุดเก้า กำลังหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังหก บวกด้วย เจ็ดเลือกสอง ศูนย์จุดเก้า กำลังสอง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังห้า นะครับ หนูก็คำนวณเลย ครูก็จะใช้ ตัวช่วยก็คือเครื่องคิดเลขนะครับ ก็โหลดจากแอปโทรศัพท์นี่แหละนะครับไม่มีอะไรมาก เจ็ดเลือกศูนย์ เดี๋ยวหาตัวลบก่อนนะจ๊ะ ตัว delete ก่อนมัน delete ตัวไหนวะ ตัว delete ออกจากแล้ว เจ็ด เลือกศูนย์ เป็นแอปที่น่าซื้อมาใช้นะ อันไหนเขาดีๆเราก็ซื้อมาใช้ดีกว่า ทำเองไม่เป็นนะ ก็ อุดหนุน อุดหนุนอันไหนใช้ฟรีได้ก็ฟรีไปนะครับส่วนใหญ่ครูก็ซื้อช่วยเขานั่นแหละ อ๋อตัวนี้ อยู่กับลูกครับลูกก็กวนนะครับตอนนี้ วิ่งไปวิ่งมา ครับลูกไม่สบายครับเลยมีเวลาคลิป ไม่สบายแต่ดื้อไข้ดื้อ ระหว่าง โอเค ก็ เขาใช้ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับไอ้ตัวแรกนั้น มันฟาดไป อ่าหนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ด นะครับอืม ก็ก็เยอะนะครับ ก็ ก็เนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลัง เจ็ดนะครับ บวกด้วยตัวต่อมา เยอะต่อ ไปโรงเรียนเหมือนจะตาย ไปทีไรก็ไปสาย หกจุดสามนะครับ จุดสาม คูณสิบกำลังหกลบหก นะครับลบหก แต่ว่าอันแรกนะน่าจะเป็น กำลังเจ็ดหรือเปล่า กูดูผิดหรือเปล่า ตึ้ง ตึ้งโอ้ใช่ใช่ลบเจ็ด แล้วก็บวกด้วย นี่ก็จะเป็นห้า ห้า ตัวนี้ก็จะเป็นสอง นี่ก็จะเป็นสอง โอเค นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ก็เราจะใช้ทศนิยมสองตำแหน่ง ส่วนตัวนี้นะครับสองตัวนี้มันเป็นทศนิยมที่ ที่มากกว่าสี่ตำแหน่งนะครับ ก็ มันก็บวกกันแล้วเราเอาแค่สี่นะ ดังนั้นคำตอบเราก็จะมีค่าอยู่ประมาณนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง พอนะครับ มันเยอะไป นะครับ ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรนะครับ ก็คืออยากให้รู้ว่าเสร็จแล้วนะ ครับ ดังนั้น ดังนั้นเนี่ยโสภิตาจะซื้อชาไข่มุกเนี่ยไม่เกินสองวันในหนึ่งสัปดาห์นี้ความน่าจะเป็นของเขาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ นะครับ โอเคครับ ข้อนี้ก็ตอบเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในคลิปต่อไปในข้อที่ห้านะครับ โคเจ้าครับพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดนักเรียนติดขัดอะไรนักเรียนก็ เข้ามาดูไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ถามเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวครูทักไป จะตอบให้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณมากๆครับที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดติดตามให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็เป็นมือใหม่หัดทำ ขอบคุณมากครับ